ในแต่ละวันน่ะเวลาเลิกจากการขายของประมาณสามทุ่มนะสามทุ่มเนี่ยเก็บร้านได้ เราก็เก็บร้านแล้วก็เดินกลับกันเห็นไหมล่ะ แต่งตัวกันแปลกๆทั้งนั้น ทุกคนก็เดินกลับห้องพักเบียดเสียดยัดเยียดกันก็มันต้อง สองพัน ล้านค้าน่ะ เอาเป็นว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แหละที่นอนที่เนี่ย นอนที่ คอนโดของเมืองทองนะครับ บางคนก็นอนห้องหนึ่งสามสี่คนบางคนก็นอนห้องละสองคนบางคนก็มาฉายเดียว นอนคนเดียวนี่แหละ ค่าเช่าก็แล้วแต่สถานที่นะครับ เลิกจากการขายของก็เดินเข้าแถว ข้ามถนนเดินไป จุดมุ่งหมายก็คือที่พักที่หลับที่นอน ส่วนวันสุดท้ายอย่างเงี้ย เขาจะเปิดประตูให้ตอน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับไอ้ร้านที่หมดของ ขายเกลี้ยงแล้วเนี่ยก็มายืนรอนี่แหละเพราะเขาจะเปิดให้ตอนสามทุ่มตรง เสียอย่างเดียวเปิดประตูช่องเดียวฮอสามทั้งฮอน่าจะมีร้านค้าประมาณพันสอง ตีซะว่าประมาณพันหนึ่งแล้วกัน คนหนึ่งพันกับของอีก ไม่รวมผู้ช่วยนะ บ้างก็เอาผู้ช่วยมาช่วยกันขนดูสิเห็นไหม เอียดขนาดเนี้ยออกไม่ได้เขาให้ออกตอนสามทุ่มเท่านั้น ก็ทำตามกฎที่เขาวางไว้ก็แล้วกันนะ ละออฟาร์ม